มิ้นไปไหนเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะโอ้โหไงสบายไม่เปียกแล้ว เห็นไหม เห็นป่ะ โก้ไม่คิดถึงแล้วครับผมแต่โก้คิดถึง แต่ไอ้เมื่อกี้ถามเมื่อกี้มิ้นอยู่ป่ะ คิดถึง เมื่อกี้เนี่ยเหมือนไอ้โก้มันถามเลยนะว่ามิ้นไปไหนเพราะว่า มันมานั่งตรงที่มิ้นนั่งอ่ะเนี่ย มานั่งตรงเนี้ยที่หนูนั่งอ่ะ แล้วมันก็เลีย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  แบบ ไม่รู้อาจจะคิดไปเอง พอพี่หวานบอกให้พูดกับมันว่า มิ้นไปบ้านไปหาแม่มันก็ไปมันก็ขึ้นไปนอน ล้างก่อนล้างมือก่อน แป๊บนึง สบู่ล้างมือ จับปากจับหน้าไอโก้ พอล้างมือสะอาดแล้ว เราก็ล้างหน้านะ ล้างหน้าแล้วก็นอนได้ พรุ่งนี้อาบน้ำซักแห้งวันนี้ซักแห้ง <laughs> วันนี้ซักแห้ง วันนี้เราซักแห้ง <laughs> พอล้างหน้าแล้วแบบหน้ามันจะใสนิดนึง มีฟิลเตอร์บอลเนี่ย เอฟเฟกต์ ไม่มี ซื้อใหม่ให้ด้วยอะไรวะ ซื้ออะไรคะ ซื้อใหม่ให้ด้วย เดี๋ยวนะมาถึงก็ซื้อใหม่ให้ด้วยคืออะไรซื้อใหม่ให้ด้วย ที่คาดผมเหรอ หรืออะไร สบู่ ไม่รู้อะไรซื้อใหม่ให้ด้วยอยู่ๆก็ คืออะไรครับคุณ สบู่เหรอ สบู่ไว้ล้างหน้า อ้าวใช่เหรอ <laughs> สบู่ไว้ล้างหน้าอ๋อล้างมือ มันก็ได้เหมือนกันหมดแหละ นอน นี่ อิ่ม อยู่บ้านกินไม่ได้ ของคลินิกใช่เหรอ โอ้ เดี๋ยวซื้อให้3 ตันน้อง
ฉันช่วยคุณได้ไหม
ไอ้เหี้ย น้อง
ฉันช่วยคุณได้ไหม
ไอ้เหี้ย ขนลุก ไอ้ชิบหายแอร์พูดเหี้ยตกใจ จัดเลย เอากูอีกแล้วเหี้ยขนลุก เมื่อกี้เห็นไหม เมื่อกี้จะวิ่งไม่รู้วิ่ง ฝันดีจ้ะ เมื่อกี้ มึงอย่าเล่นกับคนอย่างนี้ แม่ง เสียงใครพูดแอร์ เมื่อกี้สะดุ้งสุดตัวเลยขนลุกเลย ขอชื่อคุณได้ไหมมึงจะรู้จักกูทำเหี้ยอะไร พูดขอชื่อคุณได้ไหมเมื่อกี้ได้ยินไหม เมื่อกี้จะวิ่งอยู่นะเมื่อกี้ใครพูด จังหวะเหี้ยมาก นรกจริง สวัสดีค่ะคุณใบมีน ไปปิดไฟก่อนนอนเหมือนกัน กระเป๋าก็เปิดอยู่ข้างนอก เปิดแอร์แป๊บนึงรอแอร์ฉ่ำๆแป๊บนึง จังหวะนรกมากเมื่อกี้ นอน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  ไม่ได้บอกปู่ให้แล้วนี่ไงนอนดีๆ หามุมดีๆ หามุมดีๆโอเค เห็นไหมล่ะ แอร์ชื่ออะไรไม่ถามกลับ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้หลอนนะหนูผวาเลยเมื่อกี้เนี่ย สวัสดีครับทุกคนไป ใช่ตกใจพี่ อย่าลืมส่งใจส้มให้น้องด้วย เดี๋ยว พรุ่งนี้เจอกันหอแต๋วแตก ใบมิ้นใบมิ้นใบมิ้นอยู่กับแม่ กินไม่ได้ ปกติอยู่กับหนูนี่หิวชาหิวนู่นหิวนี่ กลับไปหาแม่ นางกินไม่ได้ เพราะว่าแถวบ้านก็คือไม่ค่อยมีอะไรขายกลางคืนด้วย แอร์พูดได้ด้วยเหรอใช่พี่ปิยะ แอร์พูดได้ หนูเคยไลฟ์ในบ้านแดงอ่ะ กำลังไลฟ์อยู่ดูลิเวอร์พูล แล้วมันมีเสียงฉันอยู่ที่นี่ ทุกคนก็ถามหนูว่าเอ้ย แอบเอาเด็กมาหรือเปล่าบอกไม่มีจะเอาเด็กมาทำไมเราหนูก็แพ้อยู่รอบห้องเลย หนูก็หลอนเลยอยู่กันมา11 ปี12 ปีหนูเดินทำงานตี 4ตี 5ไม่เคยเจอ ใครพูดวะ ตื่นเช้าไปถ่ายหนัง บอกไอ้จ๊อบเมื่อคืนอาโดนวะ ที่สวนน่ะแม่งอยู่มา11 12 ปี กูไม่เคยโดน กู อยู่ไม่ได้หรอมีเสียงผู้หญิงมาพูดกับอาบอกฮะ มันก็ถามว่าอาเปิดแอร์อาเปิดแอร์อยู่ปะ เสียงแอร์บอก เสียงแอร์มันจะมีเสียงนี่ไงแอร์เราพูดได้ แอร์บ้านหนูพูดได้ เมื่อก่อนหนูก็ไม่เชื่อหรอก จนหลานบอก เดี๋ยวนี้มันมีแอร์พูดได้ ระบบคำสั่งเสียงคุณกิ๊บกิ๊บบอกว่ามียุงไหมมีแต่ว่ายุงไม่กัดดารา หนูเป็นเจ้าบ้านด้วยไงยุงก็แบบยุงเป็นผู้อาศัยเราเป็นเจ้าบ้านยุงจะไม่กัดเจ้าบ้าน ยี่ห้ออะไรครับ ลุงชอบกัดตลกอะไรอ่ะลุงฮอน ลุงฮอนใจเท้านะลุงฮอนนะ พี่หนุ่ม ใบมิ้นยังอยู่เหรอ คุณกันและกันบอกขำท้องแข็งขำเรื่องแอร์หรือขำเรื่องหนู พรุ่งนี้จะต้องไปหาหมอหู <laughs> มุก ถามน้องนี่หิวไหม พี่ดีเจโดนัทใจเท้านะใจเท้านะพี่ดีเจโดนัทใจเท้านะ ลองถามคนข้างๆนี่มุกหิวไหม พี่ว่าหิวแต่พูดอะไรไม่ได้ พี่ว่าหิวเชื่อพี่ มันหิวแหละ โอ้โหถ้าอยู่นี่นะยังไม่ไปส่งห้องนะ กินนู่นกินนี่หนูนั่งกินข้าวผัดหมูก้อนนั่นไง น้องบอกจะไปหาอะไรกินเซเว่นนั่นไงกูว่าแล้ว แหมทำแบบ หนูง่วงนอนแล้วนะบอกลิโกหกนะเดี๋ยวจะบอกพี่ละ เดี๋ยวจะบอกพี่ละบอกด้วยบอกด้วย เมื่อกี้พี่มาไปทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นไหม ฝันดีค่ะหนูนอนแล้วนะ พี่แอมเห็นไหมเมื่อกี้ ทำไมเหงื่อแตกไม่ใช่เหงื่อแตกหนูเพิ่งล้างหน้า น้าหนุ่มสวัสดีครับ นะ เห็นค่ะ ไหนบอกนอนนั่นไงพี่น็อต พี่วรวิทย์ถูกต้องโกหก เดี๋ยวก่อน แต่หนูเนี่ย หนูจะไปนอนจริงละ เปิดประตูให้เปียกหน่อยเข้ามาเลยครับประตูไม่ได้ล็อก อาจจะ <laughs> พี่ปุ้ยบอกอาจจะยังนะ พี่โก้ขอนอกเรื่องหน่อยนะวันจันทร์ไปคอบอลให้ได้นะพี่รอความสนุก <laughs> จะนอนแล้วแพ้เสียงในท้อง <laughs> อ๋อ เขาไม่ได้เสียงในหัว วันจันทร์ แป๊บนะหนูขอดูคิวแป๊บนะ วันจันทร์น่าจะไปได้นะ ออร่าจับนะน้องโก้ช่วงนี้10 คะแนนเต็มเอาไปเลยขอบคุณมากครับพี่ อย่าเพิ่งนอนสิพี่หนูดีพรุ่งนี้หนูถ่ายหอจอแตกแต่เช้า แล้วหนูก็ตื่นตั้งแต่เช้าพี่โก้จะทนคิดถึงน้องได้กี่วัน ทนไม่ได้ก็ต้องได้ไข่มุกเพราะอะไรเพราะว่าพรุ่งนี้พี่ถ่ายหอแต๋วแตก บอกน้องแล้วกัน อ่านบ้านเขียวด้วยนะเวลาส่งไปเนี่ย จะจะเลยนะ จะจะเลย นั่งอยู่แถวหน้าเข้าไปตอบไอจีตอบอจเพื่อน แต่พี่เนี่ยนั่งอยู่เบาะหลังส่งแอปเขียวไปไม่เปิดอ่าน ทุกคนเป็นพยานนะสักวันหนึ่ง สักวันหนึ่งอ่ะวันนี้ไม่เป็นไรวันนี้มันเพิ่ง4 เดือนเพิ่ง5 เดือนไม่เป็นไร วันใดวันหนึ่งนะที่แบบ ว่าคุณคิดถึงใครมากๆหรือคุณคิดถึงผมมากๆเนี่ย ผมจะเล่นตัวให้ดู ไม่เป็นไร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  ตอนนี้มันเป็นสิทธิ์ของเขามันเป็นสิทธิ์ของเขา เพราะว่าเขายังไม่ได้แบบ หนูทักไปก็ไม่ตอบไม่เป็นไรไม่เป็นไร สักวันหนึ่งอ่ะ จะให้โหยหาความรักความเมตตาทนได้จริงเหรอ <laughs> วันนี้พรุ่งนี้หนูอาศัยของเราแตกวันที่วันศุกร์หนักเลยวันศุกร์นี่ดึกเลย วันเสาร์ว่างวันเสาร์ก็ไปรับเขาแหละ งอนน่ะ พี่เจสเปซงอนเพิ่งเห็นคลิปโกะ หน้าแอปคล้ายยายอยู่นะ อ๋อเหรอครับ พี่ๆอย่าลืมไปคอมเมนต์ด้วยหนูไปร้องลิเกไปร้องดาวลูกไก่ ให้ยายใบมิ้นฟังชอบยายชอบยายพูดมาคำนอนตายตาหลับแล้วเอายาย จะรีบตายไปไหนแล้ว ถามไข่มุกเนี่ย ยายบอก ไม่ใช่พี่โกะงอนน้องเหรอ ก็ไม่ได้งอนหรอกแต่แบบแค่อยากให้เขารู้สึกว่า เชื่อไหมว่าตั้งแต่รู้จักกันมาเนี่ย เพิ่งมาวันเนี้ยที่เขาโทรมาหาหนู ไม่รู้ว่าไอ้มุกให้โทรหรือเปล่า เขาโทรมาหาหนูว่าถึงตรวจหรือยังเพิ่งมีวันเนี้ยเขาโทรหาหนูครั้งแรก หนูโทรหาเขาก่อนเสมอ แต่ว่าก็เข้าใจแหละเขาเคยพูดว่าเขาเกรงใจเขากลัวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เราบอกไม่ต้องกลัวคุยได้ ธรรมดา ไปมุกพี่หนูนอนแล้วนะ มันจะ5 ทุ่มแล้ว เดี๋ยวหนูต้องตั้งปลุก6 โมงเช้าโทรมาแสดงว่าเปิดใจอะไรบ้างแล้วแหละ ใช่ก็ต้องมีห่วงบ้างแหละวะ แฟนขับรถไปส่งถึงบ้านไปหาแม่ไปหายายขับรถไปกินข้าวกัน ขับรถกลับมามันก็ต้องเป็นห่วงกันบ้างแหละวะใช่ไหมล่ะ <laughs> เขาทำงานแต่เช้าหลับฝันดี บ๊ายบายทุกคนครับฝันดีนอนจริงๆนอนจริงเพราะว่าหนูต้องตั้งปลุก6 โมงเช้า อยากนอนเต็มๆสัก5-6 ชั่วโมง ฝากดูแลน้องด้วยมุก ไม่เป็นไรไม่ต้องสงสารหรอกพี่เต็มใจมุก สบาย ฝันดีทุกคนนะครับบ๊ายบายครับ